อันนี้ห้องลีโอ อันนี้ห้องลีโอ ห้องลีโอยังอยู่นี่อยู่ใช่ไหมคะ
อยู่คร
เอั
บ
อ อันนี้ห้องน้องลีโอนะครับ เสื้อผ้า
ไม่คุยครับ
อันนี้คืออะไรลูกมหากรรมอะไรนี่
ชุดไปคอนเสิร์ตครับ
โอ้ยเนาะ ห้องลีโอพี่น้อง
บ่ทันได้จัด
เมียนในลูกเออไม่จะเป็นมะเร็งปอด
ครับ
อันนี้ยังนานหรือยังอันนี้ สมัยไหนตุ๊กตามาลำเนี่ย
โอ้ยตั้ง
ใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่สมัย จึงจึงฟินแลนด์ใช่ไหม
ชุดเหมือนกันเลยครับ
ชุดที่ไปใส่อุบลไหมนี่
ใช่
สีฟ้านะ
เดียวกัน
ห้องน้องลีโอมหากรรม สินค้าโอท็อป
เฮ้
อันนี้เป็นระเบียบอยู่
ครับ
ของน้องลีโอ
โอ้ยไปห้าพันเอ๊ะ นอนไหน
เอ็นดูน้อง พ่อแม่มาป่าทิมไว้ พ่อแม่ป่าทิมไว้ กูบ่เพี้ยนกูจะบ่เพี้ยนมองนี่เด้อ <laughs> มันคือซาลอน
<laughs> ซาลอน
เมื่อกี้ฉันไปฉันไปห้องเธอมาแล้วโอ้กล่องโอ้มึงใส่มึงดู
โอ้ยยังวันนี้
มึงใส่มึงดูกล่อง
ทางไหนวะทางไหนวะ
ห้องอีลีโอมิสเตอร์บิ๊ก ห้องน้องลีโอนะครับโอ้โห
โอ้โห
น้องเคยร้องไห้เพราะเพื่อนยืมวิกน้องบ่อยมาก หนึ่งในนั้นคือพ่อบิ๊ก ยืมวิกน้องแล้วน้องก็ร้องไห้กูงงมาก ห้องพระเอกหมอลำมิสเตอร์วิก
นี่เพลงหมอลำหน่อย
ลีโอเหงาไหมเขาบอกอยู่นี่
เหงาครับมีเพื่อนๆอยู่ครับ
ไหน
เนี่ย
หน้าเหมือนหนูมากเลย
อีหยังอีหยังนี่
ห้องลีโอมีแต่วิก
จริงคือทั้งห้องมีแต่วิก
กูว่ากูว่าห้องซาลอน
เข้ามาเมื่อกี้ก็ใส่วิก
ห้องเจ้าหญิงเหรอนี่
อันนี้ไหม
แล้วมันแล้วมันร้อนอันนี้ไหม เอาอันนี้ไปตั้งไว้ข้างหน้าไหม ยากมาก
อันนี้อันนี้ห้องเจ้าหญิงเหรอนี่
นี่แม่อย่าเปิดเจ้าหญิงหลับอยู่
เจ้าชาย เจ้าหญิงหลับอยู่อย่าเคาะ
ว่า มันมีตู้ข้างหน้าไหม
เห็นแล้วอันนี้ต้นแบบว่าหนาขาวมาแตะไซนี่
นั่งเอานี่
<laughs> ต้นแบบ
เอ็นดูลีโอเขาบอก